อยากขายที่ดินให้มีกำไร แต่ไม่มีไอเดีย มีเงินเก็บต้องการลงทุนอสังหาเพื่อต่อยอด แต่ไม่มีเวลาจัดการ เราคือผู้ช่วยพัฒนาและให้คำปรึกษาคุณ สนใจติดต่อเราได้ที่ Line ไอ ดี ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า
คะน้านี่จะกินร้อนหรือกินเย็น
กินร้อนครับ
กินร้อนก็บอก
โอ้ยไฟเอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้มันเป็นอย่างนี้ โอ้โหแสบผิวเลย วันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอเสนานะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับวันนี้จะพามาแดกร้านอาหารตามสั่งครับผมแต่ไม่ใช่ตามสั่งธรรมดานะ ที่นี่เขาชื่อว่าร้านทิดต้อยแพลอยน้ำ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าอาหารตามสั่งลอยน้ำเป็นยังไงแพนะอยู่ข้างหลังนั่นนะฮะ ร้านนี้เขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลงแพกันแล้วก็ แดกอาหารตามสั่งกันเพราะเขาบอกว่าที่นี่นี่ไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนอ่ะลองไปดูนี่ผมก็มาจอดรถตรงที่บ้านของคุณลุงเขานี่แหละแล้วก็ เรากำลังจะลงไปในแพ แล้วเดี๋ยวแพเนี่ยปกติเนี่ยของคุณลุงเขาเนี่ย จะล่องไป อยู่ที่หน้าตลาดอำเภอเสนา เดี๋ยวเราตามขึ้นไปตั้งแต่ตอนเขาก่อนเปิดร้านเลยตอนนี้ผมมาเจ็ดโมงร้านเขาเปิดแปดโมงเดี๋ยวเข้าไปกวนลุงเขาเล่นๆกันดีกว่าไป เอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่ ลุงต้อยเขาออกแพแล้วนะฮะตอนนี้เราก็ นี่ฮะ ลุงต้อยเขายัง บังคับแพ ลำนี้อยู่เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่ location ที่เขาจะจอดขายนะฮะ สวัสดีครับลุงครับ
สวัสดีครับ
ลุงกำลังจะไปไหนฮะเนี่ย
จะพาเที่ยวชมตลาดบ้านแพนหน่อยทางน้ำ
ตลาดบ้านแพนปกตินี่ขายตรงไหนฮะแต่
ปกติขายหน้าอำเภอแล้วมันคนมันเยอะเกินไปแล้วมันไม่มีที่จะนั่ง
ปกติคือขายหน้าอำเภอแต่ทุกวันนี้
ครับ ครับ
มาขายหน้าบ้าน
หน้าบ้านตรงข้ามกับหน้าอำเภอครับ
ตรงข้ามกับหน้าอำเภอเลยก็จริงๆก็ไปหน่อยเดียว
ครับนิดเดียว
แต่ แต่ถ้ามาจากตลาดเสนาก็ข้ามสะพาน
ครับ
ตรงตลาดมา ก็เลี้ยวซ้ายก็เจอมีป้ายบอก
ครับ
ครัวทิดต้อยนะครับเป็นร้านอาหารตามสั่งที่เป็นแพลอยน้ำแบบนี้แหละลุงขายมากี่ปีแล้ว
ครับ ขายมาห้าปีครับ
ห้าปีก็จอดอยู่หน้าอำเภอด้วยนะ
ครับ
ขายตั้งแต่แปดโมงเช้าเหรอ
แปดโมงเช้า
ถึงกี่โมง
ถึงประมาณบ่ายสองโมงครับ
บ่ายสองโมงก็เลิก โอ้ก็นี่คือตอนที่ลุงเขาตอนปกตินะต้องบอกว่าปกติเนี่ยก็ต้องขับแพออกมาแล้วก็ไปจอดที่ท่าหน้าอำเภอ
ครับ ครับ
แต่ทุกวันนี้ถ้าใครจะตามมาก็มาที่บ้านลุงก็ได้เลยเพราะว่าไม่ขับมาแล้วเพราะว่าไม่มีที่จอดรถ
ครับ ครับ สถานที่ไม่เหมาะอ่า
ไม่มีที่จอดรถ
แล้วที่
มาจอดบ้านลุงดีกว่าแล้วปกติลุงขายคนเดียวเหรอ
คนขายคนเดียว
ขายคนเดียวเลย
ครับ
โอ้แล้วก่อนหน้านี้ลุงมาเปิดร้านอาหารลุงทำอะไรอ่ะ
ผมก็ ค้าขาย
ค้าขายแล้วนึกไงมาเปิดร้านตามสั่ง
ครับ ไม่มันน้องชายมันบอกว่าเอามีมีฝีมือก็เลยให้มา
เหรอโอ้แล้วทำไมถึงทำบนแพอ่ะ
อ้าวมันแพ้บรรยากาศมันดีเพราะ
เพราะ โอ
ผ้มอยากจะฟื้นฟูตลาดน้ำที่ในอำเภอเสนาเพราะบรรยากาศมันหาไม่ได้แล้ว
เออ มันหาไม่ได้แล้วคืออาหารเนี่ยหลักสิบวิวเนี่ยหลักพันเลยโอ้โหดูดิบรรยากาศเขาก็แบบนี่นะฮะล่องไปตามแม่น้ำอะไรนะลุง
ครับ ครับ แม่น้ำน้อยครับ
แม่น้ำน้อยข้างซ้ายมือผมเนี่ยก็จะเป็นตลาดเสนา
ตลาดบ้านแพนนี่ตลาดเสนางครับ
ตลาดบ้านแพน ด้านขวานี่ก็จะเป็นชุมชน
ครับ
นะครับแล้วก็ผมเคยมาถ่ายที่นี่แล้วตรงนั้นก็คือจะเป็นโรงแรมเก่า
ร่วมร้อยปีแล้วโรงแรมเนี่ย
ร้อยปี
ร่วมร้อยปี
ตลาดบ้านแพนต้องบอกว่าเป็นตลาดเก่ามากโบราณมากโอ้แล้วปกติลุงจะจอดตรง ตรงนู้น
ครับ
แต่วันนี้พามาเที่ยว
ครับ
พามาเห็นบรรยากาศเก่าๆก่อนนะฮะและเดี๋ยวเราจะกลับไป
ครับ ทำอาหาร
แดก อาหารของลุงเขาที่บ้านของลุงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรากลับไปเลยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวลุงเขาใกล้เวลาเปิดร้านแล้วเขาเปิดแปดโมงอ่ะไปกลับไปดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนดูวิวไปก่อนนะฮะวิวสวยมากคลาสสิกสุดๆนะโอ้ สุดยอด นี่ก็เราก็มาจอดอยู่ที่หน้าบ้านลุงเขาแล้วนะครับหลังจากที่ ลุงต้อยเขาพาเราไปเที่ยวมากับบรรยากาศเก่าๆที่เราได้เห็นและปกติลุงก็ขายอยู่ฝั่งนู้นอยู่แล้วแล้วกลับมามาขายอยู่หน้าบ้านนี่นานยัง
ครับ ไม่ไม่ประมาณได้สี่ห้าวัน
เสียวันนี้เองเหรอ
ครับ
แล้วไม่ไม่ล่องไปแล้วใช่ไหม
ไม่ล่องแล้วครับ
เดี๋ยวนี้ทันสมัยนะ แต่
ดูถ้าตำเองก็ไม่ไหว
แต่ก่อนก็ต้องครกเลยนะ
ครับ
โอ้ แล้วกับข้าวลุงนี่มีกี่เมนูอ่ะที่ร้านอ่ะ
มีแค่สี่มีเมนูครับ
สี่เมนูมีอะไรบ้างอ่ะ
มีคะน้าหมูกรอบผัดฉ่าลูกชิ้นปลากายทอดมันปลากาย
โอ้โห
แล้วก็มีกุ้งเด้งสูตรเจ๊ไฝประตูผีตะพีประตูผีทอดกระเทียมพริกไทย
เอ้า ของลุงนี่ประตูอะไรเนี่ย
ประตูดินครับ
ประตูดินเหรอแล้วที่ห้อยอยู่เนี่ยเต็มคอเลยเนี่ยห้อยทำไมอ่ะลุง
ครับ คนไทยอ่ะโดยมากนับถือศาสนาพุทธจะต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวเข้าใจไหม้
โอ แล้วทำไมต้องแขวนเยอะขนาดนี้ครับ
มัน
แล้วหลวงพ่อท่านไม่แย่งกันช่วยเหรอ
ไม่เป็นไรหลวงพ่อ
ลุง ลุงเคยไปอะไรมาเห็นบอกเคยประสบอุบัติเหตุมา
ก็ ไปทอดปลาทำไอ้ผัดชา
ไปช่วยงานเขาเหรอตอนนั้นอ่ะ
ไปช่วยงานกำลังทอดปลาช่อนอยู่ไฟแรงๆน้ำมันเต็มกระทะ
โอ้ต้องน้ำมันน้ำมันท่วมอ่ะ
ท่วมน้ำมันเยอะไฟแรงตรงนั้นมันลื่น
อ๋อ อืม
ผมล้มอ่ะ
ล้มแล้วทำอ่ะ
มือมือสองมือเนี่ยจุ่มไปในกระทะแขนเนี่ยตรงนี้ข้อมือไปโดนกระทะฟั่มลาดตัวผมจากตรงนี้
ความ เข้าลงตัวอีก
เต็มไป ไป
หมดเลย
ทั้งครึ่งกระทะเลยแล้วก็ไฟมันก็ลุกโอ้ยไฟลุกผมก็แหงนหน้าขึ้น
หลบทัน
ผมก็ ปะไม่ไม่ผมก็รีบ
เหรอ
แหงนหน้าหลบ
แล้วเป็นไรบ้างฮะ
ไม่มีความพองไม่มีความร้อน
โอ้ยลุงจะบอกว่าหลวงพ่อแย่งกันช่วยเหรอ
ผมโอ้นี่ครับนี่หลวงพ่อปานนี่
แม่เอาอีกแล้ว
หลวงพ่อจงนี่ผมรับประกัน
โอ้โห นี่
แน่นอน
อันนี้เป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเออ
ครับ นี่มันได้มาจากหลวงพ่อเลยไม่ต้องกลัว
โอ้ก็เลยคราวนี้แขวนตลอดเลย
ครับ
นี่เป็นที่มาที่ไปของการที่แขวน
ครับ
หลวงพ่อหลายหลายองค์เนี่ยนะ
หลวงพ่อ ครับบางทีหลวงพ่อบางองค์หลับจำวัดองค์องค์ที่ไม่หลับก็ได้ช่วยได้
เหรอ อ๋อ อ๋อก็เลยอ๋อ
เพราะองค์เดียวเดี๋ยวหลวง
อ๋อ
หลวงพ่อจำวัดอีกอ้าว
โอเคโอเค
ช่วยไม่ทันเลยต้อง
อ๋อ แล้วนี่ทำอะไรฮะเนี่ย
จะทำทอดมัน
ทอดมันปลากรายนะเป็นเนื้อปลาเนื้อปลากรายแท้เลยใช่ไหมลุง
เนื้อปลาแท้ๆครับไม่มีแป้งมันไม่มีอะไรผสมล้วนๆ
ไม่มีปนไม่มีผสมนะนี่ก็นวดทุกวันทุกเช้า
ต้องทุกวันทุกเช้า
อืม
นุ่นๆต้มหมูกรอบเนี่ยทำหมูกรอบเนี่ยวันหนึ่งสิบกว่ากิโลอ่ะ
สิบกว่ากิโลแล้วปลากรายนี่ก็ต้องมีพริกแกงพริกแกงก็
มีพริกแกงอย่างดีครับ
ผสม
ผสมทำเอง
อ้าวแล้วก็ต้องนวดอีก
ต้องนวดอีก
โอ้ยกว่าจะเหนียวกว่าจะหนืด
ต้อง
ลุงต้อยนี่ชอบทำอาหารแต่อายุเท่าไหร่
ก็ประมาณยี่สิบยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าเลยเหรอแล้วทำไมถึงทำแค่สี่เมนูอ่ะเปิดร้านตามสั่งเนี่ย
โอ้แค่นี้ผมก็รับไม่ไหวแล้วนิว
นะเพราะว่าคนเยอะนะรีบเร่งไม่ได้นะมาที่นี่
ทำไม่ทัน ครับ ตอนนี้
ทอดมันนี่วันหนึ่งขายกิโลเนี่ย
ประมาณหกกิโลยังไม่พอสิบกิโลก็หมด
หมด
ทีนี้มันทำไม่ทัน
ก็แค่ไหนแค่นั้น
ครับหมดแค่นั้นก็
เอาเป็นว่าบ่ายสองเลิก
ครับห้าหกโลเนี่ยครึ่งวันก็หมดแล้ว
อืม ลุงทำไรอ่ะ
ทำผัดฉ่าครับ
เมนูแรกใช่ไหม
ครับ
ผัดฉ่านี่ก็เป็นลูกชิ้นปลากายใช่ไหมครับ
ลูกชิ้นปลากายแท้ๆ
นี่ นี่จานหนึ่งขนาดนี้เลยเหรออ้าว
ไอ้นี่มันได้สองจาน
อ๋อได้สองจานทำสองจานโอเค
ครับ
แล้วขายจานเท่าไหร่ฮะ
จานละร้อยครับ
จานละร้อยสองจานอันนี้ก็สองร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีหมูกรอบแล้ว
มีคะน้าหมูกรอบ
โอ้ย
ชอบแซ่บๆไหม
เอาเลยแหมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
เออชอบ ชอบ ชอบแซ่บๆนี่ผมจัดให้
นะฮะ เดี๋ยวต่อไปคะน้าแล้วก็จะมีทอดมันปลากรายแล้วก็กุ้งเด้งสี่เมนูสี่อย่างเท่านั้นที่ร้านนี้
อืม
อ๋อนี่รวมไปเลย
รวมไปเลย
รวมไปเลย
หลายคนไงมัน
อันนี้จานใหญ่ใช่ไหม
จานใหญ่
จานใหญ่จานนี้คือรวมจริงๆแล้วมันได้สองจานนั่นแหละแต่ลุงเขารวมให้จานเดียวเลยได้แล้ว
จานพิเศษ
นี่สองร้อยบาทนะครับเมนูต่อไปมาไหนลุงเดี๋ยว
เดี๋ยวจะคะน้าหมูกรอบ
มาแอบดูก่อนสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ครบแล้วครบแล้วครับ
มีอะไรอ้าวคะน้า
คะน้าหมูกรอบ
พริกกระเทียม
ครับ
นะ แล้วก็น้ำซุป หมูกรอบสับยังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียว
<laughs> ปาบ ป้าบ ป้าบ ขอชิมก่อนได้ไหมครับ
ได้เลยได้เลยเอาเลยไม่มีปัญหา
ได้เลยนะ นี่ให้รู้ว่ากรอบไม่กรอบเดี๋ยวนี้ยังร้อนอยู่เลยนะฮะ
อืม
อืม
เป็นไงกรอบไหม
อืม วางเสียงเอาอืม อืม โอ้แล้วทำคนเดียวนี่จะทันเหรอฮะ
อ่าใจเย็นๆหน่อย
ใจเย็นๆหน่อยเวลามาอย่าเร่งอย่ารีบ วันเสาร์อาทิตย์เขาจะมีผัดไทยขายด้วยตรงเนี้ยแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วย ร้านแพข้างๆนี่แหละก็ตอนนี้ลุงก็มาขายที่บ้านญาติเขาก็มารวมตัวกันใช่ไหมลุง
ครับพวกญาติพี่น้องทั้งนั้นนะ
ญาติพี่น้องทั้งนั้นหิวก็ไปผัดไทยไปก๋วยเตี๋ยวก่อนแต่ถ้าใครรอไหวก็
อ่า
มารอลุงเอาหน่อยนะ
ครับ
แล้วคะน้านี่ขายยังไง
คะน้าจานละร้อยเหมือนกันครับ
จานละร้อยเหมือนกัน
คะน้านี่จะกินร้อนหรือกินเย็น
อ้าวทำไมฮะ
ฮะ
ทำไมทำไมกินเย็นได้อะ
อ้าว ถามแล้วกินร้อนหรือกินเย็นอ่ะ
กินร้อนครับ
กินร้อนก็บอกกินร้อนก็ต้องอย่างนี้ไง
อ๋อต้องงี้อุ้ยไฟเอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้มันเป็นอย่างนี้ โอ้โห นี่คือกินร้อนใช่ไหมลุง
นี่กินร้อนครับ
ถ้ากินเย็นก็คือไฟยังไม่ลุกอย่างนี้
ไม่ลุกอย่างนี้
โอ้ โหแสบผิวเลย ขนร่วงเลย ทิดต้อยตามสั่งลอยน้ำสุดยอด ปกติเนี่ยขนาดนี้คือสัตว์สองร้อยใช่ไหม
ครับ ครับ
เดี๋ยวคนมากินจะงงเอ๊ะทำไมหม่อมมาถ่ายแล้วฉันไม่ได้เท่านี้อ๋ออันนี้เขาสองพอชั่นสองจาน
ใช่นี่มัน
เออนี่จานใหญ่นะ
ครับ
อย่าตกใจไปจานเล็กเขาก็มีร้อยหนึ่งราดข้าวมีไหมลุง
มีเหมือนกันมีแค่สองเมนูนะราดข้าวอ่ะ
ราดข้าวมีอะไรอ่ะ
มีมีคะน้ากับผัดชา
อ๋อ แล้วราดข้าวจานเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนี่สองร้อยบาท พูนพูนฮะอันนี้มาหลายคน สุดคุ้มคะน้าหมูกรอบแบบร้อน
ลองลองทานได้เลยทานไปเลยทานเรื่อยๆเลยนั่นน่ะ
เหรอ
ลองทานดูที่คะน้าเป็นไง
โอ้
พี่ลองไปทานดูก่อน
โอ้ไล่เลยโอเคโอเคครับครับครับ
มันไล่ไล่ ไล่ลองทานดู
ไปแล้วครับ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 อ้าวคุณต้อยแหม ตอนถ่ายเนี่ยไม่มาใช่นะนี่พอแดกเลยมาเชียอุ้ยแซวแซวเล่นนะนี่ลุงเขาไล่มาให้มาแดกก่อนเพราะว่าเขากลัวคะน้าจะ
ต้องร้อนๆใช่ไหมคะ
ไม่ร้อนทีมงานเรายังถ่ายกันไม่เสร็จเลย <laughs> ลุงให้มาแดกก่อน เฮ้ยเอาคะน้ามาด้วยสิ
คะน้าใหญ่อะ
โอ้ยฉันไม่อยากกินก้านฉันอยากกินใบอ่ะ
โอ้ยเรื่องมากอะ
เดี๋ยวตักเองจะยุ่งทำไมเนี่ย อืมเธอกินของเธอไปเถอะ
ที่นี่นะ
ตักก้านมาให้เขา
เออเอาก้านไป
อร่อยที่ก้านนะผมบอกให้ฟัง
เออ ไม่ผมผมอยากกินทีละอย่างไง
เห็นไหม ก้านกรอบมาก
อืม อร่อย อืม ความเป็นน้ำมันหอยอ่ะมันมีรสชาติที่มันกลมกล่อมอยู่แล้วแล้วก็ ด้วยก้านคะน้าของลุงเขาเนี่ย ดูดิ คือเขาใหญ่อ่ะ
ไม่ ไม่แก่นะปกติใหญ่จะแก่
เออแล้วก็ไม่เหม็นเขียวด้วย
ชอบก้านคะน้ามากเลย
เออก้านอร่อยก้านนุ่ม
กรอบกรอบ
อืม
คะน้าเป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
นึกว่าไม่อร่อย
อร่อยแหม
ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ต้องแดก
เออไม่อร่อยไม่ต้องแดกเอออร่อยครับ
การกรอบจริง
อืม
โอ้
อืมบางอันก็นุ่มบางอันก็กรอบแต่ว่าไม่แข็งแล้วก็ไม่เหม็นเขียว
โอเคโอเค
ผัดฉ่าลูกชิ้น มาเธอเอามะเขือไหม
เอามะเขือไม่เอา รูด
ไม่เอา baby corn ฉันไม่เอามะเขือฉันเอา baby corn แทน
เธอไม่เป็นมะเขือ
เฮ้ยฉันไม่ใช่มะเขือเผานะเออ
อืม นุ่ม
หืม
นุ่ม
เด้ง
เป็นไงลูกชิ้น
อืม
ผัดชา
เด้งเด้งเหลืองอะไรลง อืม รอกุ้ง กับทอดมันเดี๋ยวก็ได้แล้ว เนี่ยเสร็จแล้ว อ๋อตั้งภาพแม่งมาแล้ว
เอาเลยเสร็จแล้ว
ลุงนี่จานเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหนึ่งครับ
หนึ่งร้อยบาททุกอย่างหนึ่งร้อยหมดกุ้งก็ร้อยหนึ่งใช่ไหม
กุ้งร้อยห้าสิบ
กุ้งร้อยห้าสิบอืมอืม
เอาไว้ไว้มา
นี่เพิ่งขึ้นมาจาก
ร้อน
กระทะเลย อ่ะ
กินก่อน
ทำไมอ่ะ
รอรอมันร้อน
เธอกลัวเหรอ
กลัว
ร้อนแปลว่าอะไร
ร้อนไหมล่ะ
ร้อน
อ้าว
อ้าวแล้วกินเข้าไปทำไมไม่เป่า
ชอบ
อืมกินคนเดียวจะหมดจานแล้วเนี่ย
ทอดมันก็อร่อย
อันนี้ให้เขานะหมูกรอบสามชิ้นอ่ะ
เอาไปเลย อ้าวมาอีกแล้วนี่
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ร้อยห้าสิบ โอ้ยลุง นี่อันนี้ผมชอบอันนี้ชอบอันนี้อันนี้แฟนผมชอบอันนี้ผมก็ชอบครับ
อืม อืม
เฮ้ยยังไม่ได้ชิมเลย
อ้าว
อ้าวทำไมอ่ะลุงอันนี้สูตรอะไรนะ
เจ๊ไฝประตูผีครับ
เราไปเอาสูตรเข้ามาได้ไงอ่ะ
ผมขโมยผมดูในทีวีอ่ะ
เขารับอย่างนี้เลยนะ
ผมดูในทีวีผมตามไม่รู้ใครทำผมก็ทำ
จำเอาเป็นว่าเราจำเขาไม่ได้ขโมยเออเขาเปิดเผย
อ่าเราจำ จำแล้วเราก็มาดัดแปลงเอา
อ่าใช่ให้มันเป็นสูตรของเรา
ครับ
นี่กุ้งกุ้งอะไรเรียกเมนูนะ
กุ้งเด้งสูตรเจ๊ไฝทอดกระเทียมพริกไทย
โอ้โห อืม อืมก็เหมือนกุ้งทอดกระเทียมอ่ะ
อะไร
อืมตัวลองเนี่ยเนี่ย
ฮะ อะไรนะ
อืม
น้ำจิ้มหน่อย
คะน้าอร่อยจริงคะน้า
เออ หมูกรอบเขานะ
สุดยอด
อย่าแย่งเขานะ
อืมเอาไปหมด
ดูนี่นี่ดังนะตรงเมืองเนี่ย
นี่เราแดกกันสองคนนี่
นี่ไงฮะ
คนอื่นไม่ต้องแดกเลยนะ
จะยัดเข้าไปทั้งชิ้นอีกแล้วเหรอ
ใช่
อะไรเติม
หายร้อนแล้ว
มีอะไรบ้างอ่ะ
อืม โอ้หายร้อนแล้วร้อนเลยร้อนเลย
เออเป่าปากทำไม
เฮ้ยไม่ให้เป่าเอาเบาความร้อน ลุงแฟนผมอยากกินกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบเหรอ
ไม่ทำ
ทำแต่ลูกค้าทำก่อนไม่ยาก
อ๋อทำเหรอเออใจดีด้วย
เดี๋ยวผมเอาคะน้าหมูกรอบให้เขาก่อน
อ๋อทิดต้อยนะฮะอย่าลืมมา
ให้ลูกค้าก่อน ได้ได้
เสนาตลาดบ้านแพนตามสั่งลอยน้ำ <laughs> บายบายครับผมแดกต่อ เดี๋ยวรอกินกะเพราหมูกรอบด้วย
มาลองมากินของเขานะ เขาสั่ง
เออ
ก็ฉันกินด้วยไม่ได้เหรอ
โทษ
ลุงกะเพราหมูกรอบของผมนะครับ มา กินด้วยมา
พี่โกงอ่ะ
โกงไหนอ่ะ อืม
แกล้ง
อืม ก็เธอกินคะน้าเธอบอกเธอชอบก้านเธอกินก้านไปดิ
ก็อยากลองกะเพราหมูโก้
ก็ฉันกินด้วยไง
เขาสั่งเอง
ก็กินด้วย
ตัวเองไม่ได้สั่ง
อันนี้ฉันสั่งเธอก็ยังกินเลย
เอาไม่เกี่ยว
อืม
พี่โกง
เธอแหละที่โกง
ตัวเองนั่นแหละ
เธอนั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ทะเลาะกันเรื่องกินแล้วเหรอ
เธอแหละ
นะ
เนี่ยเห็นไหม ตัวแตกแล้วน่ะ
อย่าพูดพูดเล่ ตัวเองนั่นแหละกินจนฟันหลอแล้วอ่ะ
<laughs> ฟันหัก บ๊ายบาย
เอายังไม่คัดอีกเหรอ
เงย
เก็บไว้เป็นหลักฐาน
อันนี้เรื่องจริงฮะ หลังกอง
อยากขายที่ดินให้มีกำไร แต่ไม่มีไอเดีย มีเงินเก็บต้องการลงทุนอสังหาเพื่อต่อยอด แต่ไม่มีเวลาจัดการ เราคือผู้ช่วยพัฒนาและให้คำปรึกษาคุณ สนใจติดต่อเราได้ที่ Line ไอ ดี ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า
น้ำพี่แตกไหลนองออกจากตาน้องจะรู้ไหมว่ามันทรมานเท่าไรโอ้ยน้ำพี่หลั่งไหลนองออกจากใจ ต้องเจ็บอีกสักเท่าไหร่ทำไมน้องทำพี่ลง